ไปต่อกันที่ประธานกรรมการตรวจรับหนังสือเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยืนยันนะคะว่าตรวจรับตามระเบียบสัญญาองค์การค้าของสกสค ยึดมั่นนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการทวงถามหนังสือเรียนโรงพิมพ์ทั้งเก้ารายค่ะ นายทิติทัศน์ธนัทนนเดชประธานกรรมการตรวจรับหนังสือเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้กล่าวว่าตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบติดตามและเร่งรัดเรื่องการผลิตหนังสือเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น องค์การค้าของสกสค ได้ติดตามและเร่งรัดโรงพิมพ์ที่ได้รับการว่าจ้างพิมพ์หนังสือเรียนให้เป็นไปตามสัญญาการว่าจ้างทั้งในเรื่องของคุณภาพและกำหนดระยะเวลาที่จะสิ้นสุดลงในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเนื่องจากมีหลายฝ่ายกังวลว่าจะส่งหนังสือเรียนไม่ทัน ซึ่งหากโรงพิมพ์ใดผลิตหนังสือเรียนไม่ทันตามสัญญาอาจต้องมีการพิจารณาแก้ไขปัญหาช่องทางหนึ่งคืออาจจะต้องมีการยกเลิกสัญญาและเร่งจัดหาผู้พิมพ์รายใหม่แทนโรงพิมพ์ที่ไม่มีความพร้อมเพื่อให้ไม่ให้เกิดความล่าช้าในการผลิตและจัดส่งหนังสือเรียนอาจจะส่งผลกระทบไปถึงเด็กนักเรียน ซึ่งองค์การค้าของสกสคจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอย่างแน่นอนและจะพยายามทุกวิถีทางตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยจะติดตามและเร่งรัดพร้อมแก้ปัญหาในทุกประเด็นเพื่อให้การผลิตหนังสือเรียนในปีนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและสามารถส่งหนังสือเรียนไปถึงมือนักเรียนได้ทันก่อนเปิดเทอมค่ะ ทั้งนี้องค์การค้าของสกสคได้ประชุมหารือร่วมกับโรงพิมพ์ทั้งเก้ารายโดยมีคณะทำงานติดตามตรวจสอบคุณภาพการพิมพ์จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเข้าร่วมสังเกตการด้วย ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อเป็นการติดตามและเร่งรัดพร้อมทวงถามหนังสือเรียนที่แต่ละโรงพิมพ์ได้รับจำนวนการผลิตว่ามีความเป็นไปได้ที่จะผลิตได้ตรงตามสัญญาหรือไม่อย่างไร องค์การค้าของสกสคพร้อมรับฟังปัญหาและช่วยแก้ไขให้การผลิตหนังสือเรียนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หากโรงพิมพ์ใดที่มีปัญหาและไม่สามารถดำเนินการตามสัญญาได้องค์การค้าของสกสคจะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายและส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเด็กนักเรียนและการศึกษาของไทยอย่างแน่นอน